ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็เจอกันอีกคลิปหนึ่งแล้วเนาะ ก็มี เจ้า ที่ผมเพิ่งได้มานะ ก็จะเป็นตัวนี้ ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ ของค่ายน้องใหม่นะครับ ค่ายของค่ายน้องใหม่นะครับ น่าจะเอ่อซึ่งเป็นแบรนด์ของ สิบแปด คราวประมาณนี้นะ เพราะเขาเท่าที่ถามเขาเขาบอกว่าเขาแยกเบอร์ ตัวแปดจะมาอยู่ท้ายๆนะครับ หนึ่งจะอยู่หน้าเนาะ นี่ตามนี้เลยนะครับ ตามนี้เลย ที่ผมได้มาก็จะเป็นตัว นิกสี่นะครับ นิกสี่ ขวด สามสิบมิลลิลิตร นะครับ พี จี เจ็ดสิบห้า วี จี ยี่สิบห้า นะครับ อันนี้จากที่ผมเอ่อลองชิมสดไปนะ แล้วก็เวฟไปนะครับ นี่สีประมาณนี้เลยมา ลองสีกัน ลองสีแล้วลองชิมสดกัน สีจะประมาณสี นี้นะครับ สีจะประมาณเหลืองๆประมาณนี้เลยเนาะ ประมาณนี้นะครับ โอเค จากที่ชิมสดนะครับ กลิ่นมาห้านะครับ ผมบอกเลยกลิ่นมะม่วงมาห้านำมาก่อนเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วย หวาน แล้วก็ประมาณว่าจะมี ข้าวเหนียวมูนๆติดมานิดๆกับ กับกับความมันของกะทินิดๆนะครับ ไม่ได้จ๋าอะไรเลยนะครับ นิดๆครับ ก็ถือว่า โอเคอยู่นะครับ ส่วนตัวเจ้ากลิ่นมะม่วงเนี่ยมัน ก็ต้องมีคนถามว่าพี่มันกลิ่นอะไร ก็คือมะม่วงประมาณแนวแนวนะ แนวนู้นเลย มะม่วงโชคอนันต์สุก นะครับ พี่นึกตามไปเลยนะ เพื่อนๆพี่ๆนึกตามไปเลยนะ สุกเหมือนตอนเรากินข้าวปากกับเอ่อข้าวเหนียวน้ำกะทิ เนาะ แต่ไม่ได้จ๋าถึงขนาดนั้นนะ ไม่ได้จ๋านะครับ แค่เปรียบเทียบภาพประมาณนั้น แต่โดยรวมถือขึ้นมาว่าเป็นเอ่อกลิ่นที่ตรงปก นะครับ ของค่ายน้องใหม่นะครับ ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะ ความหมายทำไม่ธรรมดาของผมก็คือว่าค่ายน้องใหม่ทำออกมา แล้วก็ ปรับสูตรนิดหน่อย เป็นครั้งแรกก็ถือว่าโอเคเลยนะ นี่ครับก็คือแนวทางที่ผมบอกว่าไม่ธรรมดาก็คือแนวทางนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าน้ำยานี้จะ เลิศเลอ perfect อะไรนะ ไม่ใช่นะ อันนี้ผม พูดตามความจริงนะครับ รีวิวจริง เพราะของทุกอย่างนะครับ ผมเสียตังค์ซื้อผมไม่ได้มาฟรี ไม่มีสปอนเซอร์นะครับ เพียงแต่ว่า ให้พี่ๆเพื่อนๆเป็นแนวทางนะครับ เออ ว่ากลิ่นตรงปกไหมอะไรไหม เออ แล้วก็บอกนิดนึงว่าของผม ดีก็คือดี แนวไหนก็คือแนวไหนไม่มีอวยนะครับ ที่ผมลองนี่ก็เป็นลองอะตอมไพโล วี สี่ นะครับ ลวดไมโครเอเลียน ของมาดามหมีแกนสาม ทับหกนะครับ สำลีฝ้ายไทยนี่ ที่ผมลองนะ ที่ผมลองเมื่อกี้เนี่ยผมทำไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับพอดีว่ามีโทรศัพท์เข้ามามันตัด นะครับ ผมก็เลย ต้องเริ่มทำใหม่พูดง่ายๆ นะครับ นี่ให้ดูสีลวดนะครับ ให้ดูสีลวดเลยนะครับ ใช้อยู่ประมาณ อาทิตย์หนึ่งแล้วแต่สีลวดยังโอเคอยู่นะ ค่าโอห์มของผมอยู่ที่สิบหกนะครับสิบหก เริ่มต้นที่แปดสิบห้าเลยเนาะ อันนี้ผมทำอยู่ใกล้หน้าต่างนะครับ ควันมันเลยจะไปหมดเนาะ จากที่เบิร์นแปด แปดสิบห้านะ กลิ่นตรงปกนะครับ ไม่มี เพี้ยนอะไรนะครับ มาลองเวฟกัน กล่องนี้ผมใช้ก็เป็น iJoy Max Joe ตัวนี้ครับ ตัวนี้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  โอเคแปดสิบห้านี่ กลิ่นมาเต็มร้อย นะครับ ขอขึ้นรวบรัดนิดนึงเนาะ ขอขึ้นร้อยเลย ร้อยหนึ่งค่าโอห์มยังอยู่เท่าเดิมนะครับสิบหก โอเค ขอเปิดรูลมหน่อย ร้อยหนึ่งนี่ยังเหมือนเปรียบเสมือนชิมสดเลยนะ นะครับขอขึ้น ร้อยยี่สิบเนาะ เลยเลย ขอขึ้นร้อยยี่สิบนะครับ ค่าโอห์มสิบหกจ่ายไฟอยู่ที่ สี่จุดสี่หก โวลต์ โอ้โห ขอโทษครับ สำลักเลย สำลัก <coughs> สำลักในความฉ่ำนะ สำลักในความฉ่ำ โอเค มาดี นะครับ ไหนอีกทีสิ อืม กลิ่นออกมาเต็มนะครับ อืม กลิ่นมาเต็ม และรู้สึกนิกดึงนิกได้เลยนะ มีทิมทิม คันคันปลายปลายคอนิดๆนะครับ ร้อยสามสิบ แหมเมื่อกี้ ไอเลย <laughs> น้ำยาดูการเดินน้ำยานะครับ ของสำลีนะครับ แล้วก็อะตอมเขา โดยรวมๆแล้ว <coughs> ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ กับมะม่วงของค่าย สิบแปด คาวนี่ ก็โอเคเลยอะนะครับ ใช้ได้ดี หนึ่งร้อยสามสิบ ยังมาโอเคเลย แต่ขอตินิดนึงนะ เวลาผมเติมเนี่ย ขวดนี้มันเติมไม่ได้ แล้วก็ ขวดเนี้ย ปรับเปลี่ยนนิดนึงก็ดีจะดีมากเลย เพราะมันมันค่อนข้างจะแข็งนะครับ แล้วกับ เอ่อ เนาะ เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนขวดให้มันนิ่มกว่านี้ประมาณนี้นะครับ แต่อะตอมผม ผมไม่ได้โทษขวดพี่หรอกนะครับ ผมโทษทาง ทาง ทางตัวผมเองนะครับ ซึ่งเวลาเติมอ่ะ ผมต้องเปลี่ยนไง มันต้องเปลี่ยนเป็นหัวเข็มเข้าไปนะครับ อันนี้ผมเทให้ดูนะ ว่าผมเทจริงนะครับ ถ้า ถ้าอย่างเป็นเช่นเป็นขวด เป็นขวด ปากเป็นขวดแหลมอะไรอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยมันก็จะปกติเหมือนทั่วๆไปของผมก็จะ จะกดแล้วก็บีบได้ เนี่ยกดฝาอย่างเงี้ย ถ้าเปลี่ยนเป็นฝาอย่างนี้ได้ ผมว่า ดีจะดีมากนะ นะ ใส่ ใส่เพิ่ม เนี่ยให้ดูว่าเออผมไม่ได้โทษพี่นะเนี่ยเห็นไหมผมต้องใช้ขวดเข็มแล้วก็บีบเข้าไปอย่างเงี้ยครับ ผมต้องใช้เป็นขวดเข็ม ซึ่งไม่ได้โทษทางพี่เลย ผมโทษตัว ตัวอะตอมเอง <laughs> นะครับ มาลองเวฟกันต่อสิ ว่าจะไปได้ถึงไหนกัน การสูญเสียของกลิ่นไม่ได้มาเวฟโชว์โอ้โห สูบวัดสูงสูงอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับ ผมต้องการแค่รู้ว่าความสูญเสียของกลิ่นมันจะอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับเวลาเวฟสูงสูง ปาขึ้นไปเลย หนึ่งร้อยห้าสิบ โอ้โห กลิ่นมาเต็มจริง กลิ่นมาชัด ร้อยห้าสิบนะ ผมตีกะตีการสูญเสียของกลิ่นนะ สามเปอร์เซ็นต์ โอเค ไปต่อได้อีก ผมขอร้อยแปดสิบเลยนะ ขึ้นรวดลัด รูลมเปิดหมด จริงๆ กินกินมาดีนะ กินมาดี ยังติดอยู่ที่ปากเลย กินมาดีมากเลย โอเค การสูญเสียของกลิ่นน่าจะอยู่ที่ที่แปดแล้ว นะครับ มา ไปต่อที่ไหน มันไปได้ก็ต้องไปได้สิ สองร้อยนะครับ กับค่าโอห์มสิบ เท่าไหร่วะ สิบหกนะครับ ดูกันชัดๆ สิบหกนะ ไปต่อได้นะ ไปต่อได้ ไปต่อได้ อืม โอเค สองร้อยนี่การสูญเสียของกลิ่นนะครับ เพราะทุกอย่างพอโดนความร้อนมันต้องมีการสูญเสียอยู่แล้วนะครับ บอกได้เลยว่าอยู่ที่สิบ อืม โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยนะ นะ ขอขึ้นอีกสัก สิบสิ สองร้อยสิบวัตต์นะครับ กล่องตัวนี้จะได้ สามร้อยสิบห้า วัตต์นะครับ โอ้โห ฉ่ำมาก ไปได้สบายสบาย อีกเที่ยวดิ เริ่มร้อนแล้ว อะตอมผม <laughs> ไม่ได้สูบไม่ไหวนะ อะตอมเริ่มร้อนแล้ว สองร้อยยี่สิบ นะครับ อ่า ให้ดูเลยนะครับว่าของผมขึ้นได้ถึง สามร้อย สิบห้า วัตต์ เพราะกล่องตัวนี้นะครับ ถึงแม้ไม่ได้ชิป ดี เอ็น เอ นะ แต่จ่ายไฟ เทียบเท่า ดี เอ็น เอ ครับ แต่มันเป็นถ่านสี่ก้อนนะครับ โอ้โห ไปได้สบายๆเลยนะ มา สองร้อยสี่สิบ การสูญเสียของกลิ่นนะ เออ เพิ่มไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ บอกได้เลย น่าจะ ก็ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนอะ สองร้อยสามสิบ สองร้อยสี่สิบ โอเคนะครับ กลิ่น นะครับ การสูญเสียของกลิ่นอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อ สองร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับ ก็ตีสักประมาณโดยรวมๆส่วนตัวของผมเองนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่า โอเคนะ ถือว่าโอเคนะ กับ มะม่วงค่ายน้องใหม่ที่ทำออกมาครั้งแรกแล้วได้ถึงขนาดนี้ โอ้โห ดี ดีใจด้วย ดีใจด้วยของค่าย สิบแปด คาวนะครับ กลิ่นจะ drop เมื่อขึ้นมาถึง สองร้อยสี่สิบ นะครับ โดยรวมๆถือว่าผ่านนะ ไม่ใช่ว่าไม่ผ่านนะ ถือว่าผ่านนะ เพราะไม่มีใครมามาสูบขนาดนี้หรอกนะครับ ผมก็แค่ว่าลอง ว่าเออการสูญเสียของกลิ่นที่ เยอะที่สุดมันอยู่ที่กี่วัตต์นะครับ ส่วนเพื่อนๆพี่ๆใช้คอยเดียว อะตอมยี่สิบสองมิลไม่ต้องพูดถึง กลิ่นนิกมาเต็มอยู่แล้ว บอกได้เลยนะครับ แล้วก็จะรสชาติกลิ่นอะไรจะได้ดีกว่าพวกอะตอมสายโหดของผมประมาณนี้เนาะ ครับ ก็ ขอบคุณครับที่ ติดตามกันเนาะ แล้วเดี๋ยวมีน้ำยาตัวใหม่เดี๋ยวผมก็จะมาลง คลิปให้นะครับ ขอบคุณครับ